ขยี้อนิเมะขอเสนอตำนานเทพกู้จักรวาลตอนที่170ต่อจากอนิเมะราชครูเก็บศีรษะของเปี้ยนเจิ้นหวินไว้เป็นอย่างดีมองไปยังศพทหารบนพื้น หัวใจเขาเจ็บปวดเขาเห็นว่าเปี้ยนเจิ้นหวินได้จัดเรียงวางศพทหารแห่งด่านชิงเหมินเหล่านี้ไว้อย่างเป็นระเบียบเรียบร้อย ระหว่างคืนวันที่ฝนตกหนักแม่ทัพเฒ่าคงต้องฝ่าพายุและฝนเพื่อค้นหาศพทหารของเขามาจัดเรียงไว้ด้วยกันมีกระทั่งป้ายไม้ข้างๆผู้ตายแต่ละคนบนป้ายคือนามของผู้สละชีวิต ราชครูเดินเข้าไปศพทหารแห่งด่านชิงเหมินเรียงรายอยู่สองข้างทางรวมทั้งป้ายไม้เหล่านั้น และทุกๆป้ายมีนามจารึกไว้ เปี้ยนเจิ้นหวินสามารถจดจำทุกๆคน คนใต้บัญชาของเขาสามารถเรียกชื่อแซ่ทหารได้ทุกคน เจ้าเป็นแม่ทัพที่ดี ราชครูหยุดเดินไม่ก้าวต่อไปเขาหันกลับ เสื้อคลุมของเขาสะบัด เมื่อศพทั้งหลายลอยขึ้นมา ตามเขากลับไปยังจักรวรรดิในประเทศเขตแดนตนครอบครัวทหารเหล่านี้ยังคงเฝ้ารอการกลับมาของพวกเขา ผู้สละชีวิตบางคนก็เป็นบุตรของบิดาบางคนก็เป็นบิดาเฒ่าของบุตรบางคนก็คือสามีที่พรากจากภรรยาออกมาสู้รบ ยังมีผู้ที่เป็นธิดาและภรรยารวมไปถึงมารดาซึ่งผู้คนรอให้พวกเขากลับไปบ้าน เขาอยากส่งคนเหล่านี้กลับไป วังทองโหลหลัน ราชครูมองไปยังทิศตะวันออก ก่อนจะหันศีรษะกลับไปเดินกลับสู่แคว้น ยามราตรีมาถึงโลกมิติอื่นก็ปรากฏซ้อนทับกับโลกใบนี้ เรือโบราณที่มีแสงภูตผีริบหรี่ลอยขึ้น ผู้เฒ่ามากมายก็ปรากฏตัวใต้แสงมากมายเหล่านั้น พับคนกระดาษและเรือกระดาษดวงวิญญาณในสนามรบก็ขึ้นไปบนเรือ โดยไม่มีใครปีปากราชครูเดินผ่านไปข้างๆไม่รบกวนทูตแห่งแดนใต้พิภพ วีรบุรุษทั้งหลายที่ตายในการต่อสู้และคนเลี้ยงสัตว์ทั้งหลายแห่งท้องทุ่งหญ้าก็พลอยตายเพราะยาพิษ จะถูกนำทางไปยังแดนใต้พิภพไม่มีใครรู้ว่าจะมีใครมาต้อนรับพวกเขา ในเวลาเดียวกันฉินมู่กำลังปีนขึ้นภูเขาหยกว่างคุนหลุนสถานที่ที่รู้จักกันในนามสวรรค์หยกว่างและดูไม่เหมือนโลกจริงทุกที่ที่มองให้ความรู้สึกของแดนศักดิ์สิทธิ์ของเซียนผู้อมตะแม้แต่ภัยพิบัติหิมะที่ปกคลุมไปทั้งแคว้นไม่ส่งผลกระทบต่อที่นี่เลยแม้แต่นิดนี่ไม่เหมือนกับเขาพระสุเมรุของวัดใหญ่ฟ้าคำราม อันตั้งอยู่สูงริ้วเหนือชั้นเมฆมีวัดและโบสถ์มากมายที่สร้างเป็นภาพตะการตาผู้คนสามารถมองเห็นได้จากระยะไกล พวกเขาจิตใจก็เริ่มสั่นสะท้านจากความยิ่งใหญ่ไพศาล ของศาสนาพุทธสวรรค์หยกว่างตั้งอยู่ระหว่างภูเขาสองลูกซ้อนอยู่ในที่ลึกหากว่าใครต้องการไปที่นั่นพวกเขาต้องพลิกหาทั่วขุนเขาและแม่น้ำนับพัน และกระนั้น ก็ยังอาจจะหาแดนศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ไม่พบ ผู้คนสำนักเต่าชอบเก็บตัวบำเพ็ญเพียรพวกเขาไม่ชอบให้ผู้อื่นมารบกวนความสงบนักพจน์เต๋าเหล่านี้ยากนักจะออกไปข้างนอกกิเรนมังกรมาถึงตีนภูเขาที่ประตูภูเขาหยก ไม่มีสัตว์พิสดารเฝ้าประตูมีเพียงกระท่อมฟางเก่าๆที่มีนักพจน์เฒ่าพักอาศัย เมื่อคณะมาถึงที่นี่นักพจน์นั้นกำลังหุงหาอาหาร ชินมูกระโดดลงจากหลังกิเรนมังกร ทักทายนักพจน์เฒ่า เจ้าลัทธินักบุญสวรรค์มาที่นี่เพื่อเยี่ยมพบเจ้าสำนักเต๋า ศิษย์พี่ท่านนี้ไปแจ้งข่าวแก่เขาให้ข้าได้หรือไม่นักพจน์เฒ่าก็ตกตะลึงมองเขาจากนั้นเหลือบมองตะกร้าสมุนไพรที่ชินมู่แบกไว้ ที่แท้ก็เป็นเจ้าลัทธิมารฟ้าเจ้าได้สังหารเข่นฆ่าศิษย์พี่ของนักพจน์เฒ่าผู้นี้ไปมากมายที่การต่อสู้กลางเมืองหลวง นักพจน์เฒ่าจึงหันไปมองเฒ่าเป๋ และมีสีหน้าเนี่ยแปลกไป ชินมู่ก็ยิ้มนักพจน์เต๋ากลัวผู้คนจะมารบกวนความสงบตนเป็นที่สุดแต่กระนั้นพวกเขายังออกไปรบกวนความสงบสุขของผู้คนก็สมควรตายแล้ว นักพจน์เฒ่านั้นส่ายหน้าเพื่อประโยชน์ของปวงชน บางครั้งนักพจน์ก็ต้องลงมือเจ้าลัทธิมารฟ้าข้าจะไม่ถกเถียงกับเจ้าหรอกพวกเจ้าขึ้นภูเขาไปเองแล้วกันอย่ารบกวนการบำเพ็ญเพียรของข้าเฒ่าเป๋ก็ยิ้มผู้คนของสำนักเต๋าขี้เกียจพวกเขาจึงไม่หวงห้ามไม่ให้ใครปีนขึ้นภูเขาของพวกเขาที่นี่มีกฎอะไรไม่มากหรอก นักพจน์เฒ่ามองไปยังเฒ่าเป๋อีกครั้งสีหน้าเขาก็เริ่มเปลี่ยนพวกเจ้าขึ้นภูเขาไปได้แต่ตาเฒ่าผู้นี้ขึ้นไปไม่ได้เขาต้องอยู่ที่นี่ ชินมู่ก็สงสัยนักพจน์เฒ่าเอ่ยว่าตอนแรกข้าก็จำเขาไม่ได้ข้าจดจำได้ตอนที่ได้ยินเสียงเขาเมื่อครั้งกระนุนโจรเทวะได้ขึ้นภูเขาหยกว่างอาละวาดสร้างความปั่นป่วนเขาขโมยของแทบทุกอย่างที่พวกเรามีนู่นมันก็ตั้งกี่ปีมาแล้ว ข้าได้ชำระล้างใจและกลับตัวใหม่เป็นคนดีแล้ว เตาะเตาะเตาะนักพจน์เฒ่าเมินเขาและเดาะปากเรียกสุนัขของเขา หมาตัวใหญ่ขนเหลืองเดินโยกไปโยกมาจากห้องน้ำ นักพจน์เฒ่าตะโกนว่าไอ้หมอนี่มันอดไม่ได้แน่เฒ่าเป๋โมโหไอ้นักพจน์เฒ่านี้ด่าข้าแบบอ้อมๆแม้ว่าเขาจะเดือดดาลแต่ใบหน้าเขายังเต็มไปด้วยรอยยิ้มทำให้ผู้คนรู้สึกราวกับถูกอาบไล้ด้วยสายลมวสันต์ ชินมู่ใจก็เต้นเขารอบภาวนาให้นักพจน์เฒ่านี้รอดปลอดภัย เขาแบกผู้ใหญ่บ้านขณะกิเรนมังกรตามพวกเขาขึ้นไปบนภูเขา เฒ่าเป๋ ก็พุ่งราวกับเงาภูตผีร่างของเขาหายวับ หากว่าเจ้าไม่อยากให้ข้าขึ้นภูเขา ก็ลองหยุดข้าดูสิ ฮ่าฮ่า นักพจน์เฒ่ารีบไล่ตามไป ทั้งสองคนหายรับเข้าไปในภูเขาหยกว่าง สักครู่หนึ่ง ฉินมู่ก็เห็น นักพจน์เฒ่าตรงครึ่งทางภูเขา ถูกปอกลอกเสื้อผ้าจนหมด เขานั่งยองๆอยู่ที่หน้าผา ยังหมดอะไรตายอยาก เมื่อเขาเห็นฉินมู่ขี่กิเรนมังกรขึ้นมา นักพจน์เฒ่าก็รีบกอดไหล่ของตนเอาไว้ ฉินมู่แซงทำเป็นไม่เห็นและเดินผ่านไป นักพจน์เฒ่ากำลังถอนหายใจโล่งอก ข้าจะไปพบเจ้าสำนักเต๋าได้อย่างไร ผู้เฒ่าคนนี้ก็โกรธ เจ้าสำนักเตาหลินอยู่ที่วัดหยกว่างบนยอดเขา ฉินมู่กล่าวขอบคุณ และนำผ้าผืนหนึ่งโยนให้เขา นักพจน์เฒ่าก็รีบรับไว้ หมายจะกล่าวขอบคุณ แต่ฉินมู่เดินจากไปแล้ว เมื่อพวกเขามาถึงยอดเขา ก็เห็นน้ำตกและน้ำพุมากมาย ศิษย์สำนักเต๋าจำนวนมากกำลังฝึกกระบวนท่ากระบี่ของตนใต้น้ำตกข้างๆ ก็คือ 14 นิพนธ์กระบี่เต๋า แท่นจารึกหินนั้นถูกจัดวางไว้อย่างเปิดเผย เพื่อให้ทุกคนสามารถพิจารณาเนื้อหาของมันได้ ศิษย์สำนักเต่าทั้งหลายฝึกกระบี่ด้วยวิธีการอันแปลกประหลาด ก่อนอื่นพวกเขาจะคิดคำนวณด้วยเครื่องมือต่างๆ ชินมู่เห็นได้ว่าพวกเขานั้นหลอมสร้างเครื่องมือคำนวณมากมาย อย่างเช่น พังอูจี้ พังไถจี้ พังสี่สัญลักษณ์ พังห้าธาตุ และพังแปดทิศ ให้กลายเป็นสมบัติวิเศษ สร้างสวรรค์โครงสร้างพื้นที่สามมิติ อันประมวลผลคำนวณอย่างต่อเนื่อง นักพจน์ผู้นี้เหมือนหมอฮวงจุ้ยเลย ชินมู่คิดในใจ เมื่อพวกเขาได้ข้อสรุปผลลัพธ์ ศิษย์สำนักเต่าก็จะทะยานขึ้นมา กระบี่บินของเขากวัดแกว่งไปมา ไล่รำเพลงกระบี่เหนือธรรมดา ชินมู่อดไม่ได้จะชมดูอยู่คู่หนึ่งก่อนจะอุทาน สำนักเต่านี้เป็นแดนศักดิ์สิทธิ์อย่างแท้จริง พวกเขาจริงจังกับการแสวงหาความรู้มากนัก นักพจน์หญิงเยาว์วัยกำลังแสวงหาวิธีการแก้สมการ แต่ไร้ผลทำให้นางกระวนกระวาย เมื่อนางเห็นฉินมู่ ศิษย์พี่ท่านนี้ท่านมาหาใครหรือ ฉินมู่กระโดดลงมา เจ้าสำนักเตาหลินอยู่หรือไม่ นามของข้าคือฉินมู่ ข้าต้องการเข้าพบเขา เจ้าสำนักเตาอยู่ที่วัดหยกว่าง เขาเพิ่งกลับมาจากนครหยกน้อยเมื่อ2 วันก่อน นักพจน์หญิงนั้นชี้ไปยังวัดเต๋าฝั่งหนึ่ง ฉินมู่มองไปที่เครื่องมือคำนวณของนาง และยื่นนิ้วออกไปดีด2ที จากผัง8ทิศ แผนภาพดาวผัง6ทิศ ลำดับที่64 สามารถไขได้ด้วยวิธีนี้ นักพจน์หญิงก็มองไปยังจานผัง8ทิศของนาง แล้วอึ้งไปคู่หนึ่งก่อนจะดีใจ เมื่อคณะเดินทางจากไป นางชีเฒ่าก็เอ่ยถามว่าบุคคลผู้นั้นเป็นใคร เขาว่าชื่อฉินมู่มาที่นี่เพื่อพบเจ้าสำนักเตาหลิน นักพจน์หญิงน้อยยิ้ม เขาช่วยข้าแก้สมการแผนภาพดาวที่ยากเป็นอย่างยิ่ง แต่กับเขาดูเหมือนไม่ยาก ทำให้ข้าสามารถคำนวณทะลุปูโปงถึงจำนวนดวงดาวบนทางช้างเผือก นักพจน์หญิงเฒ่าแตกตื่นฉินมู่หรือ นั่นคือเจ้าลัทธิมารฟ้า มารเฒ่าตนนั้นเข่นฆ่าศิษย์พี่ของพวกเราไปไม่รู้ตั้งเท่าไหร่ แต่ก็ยังมีหน้าบุกเข้ามาในสำนักเต๋าพวกเรา นักพจน์หญิงน้อยกระโดดหยง เจ้าลัทธิมารฟ้าหรือเข้ามาที่นี่เพื่อสังหารเจ้าสำนักเต๋า พวกเราทำอย่างไรกันดี นางชีเฒ่ายิ้ม วัดหยกว่างของพวกเรามียอดฝีมือทั้งหมดของสำนักเต๋าอยู่ หากว่าเขาคิดจะทำอะไรไม่ดีลัทธิมารฟ้าคงได้แต่ต้องเลือกเจ้าลัทธิคนใหม่ พวกเราฝึกกระบี่กันต่อ ไม่จำเป็นต้องใส่ใจเขา ในวัดหยกว่าง ฉินมู่เห็นนักพจน์เฒ่าและนางชีจำนวนมาก บางพวกก็นั่งยองๆ อยู่ในสวนเฝ้ามองดอกไม้ผลิบานด้วยความสนอกสนใจ บางพวกก็นอนหมอบอยู่กับพื้นเฝ้าดูฝูงมดต่อสู้กัน บางพวกก็ดื่มชาอย่างผ่อนคลายเล่นหมากล้อม และมีหลายพวกที่กำลังเป่าขลุ่ยอยู่ข้างเก๋งศาลา ขณะคนอื่นเดินไปมาด้วยรองเท้าเก่าขาด ปลายรองเท้าทะลุเผยเห็นหัวแม่เท้า ฉินมู่ก็ถอยออกมาจากที่นั่น เงยหน้าขึ้นไปมองป้ายแขวนจารึกชื่อวัดที่เหนือวัดเต๋าแห่งนี้ เขายืนยันให้แน่ว่านี่คือวัดหยกว่าง ก่อนเดินเข้าไปอีกครั้ง ถามนักพจน์เฒ่าคู่หนึ่ง เจ้าสำนักรินเสียนอยู่ที่ใดกัน เจ้าสำนักเต๋า นักพจน์นั้นตะโกนว่ามีคนมาหาเจ้าน่ะ เสียงของเจ้าสำนักเต๋ารินเฉียนก็ดังออกมา รู้แล้วเดี๋ยวข้ากำลังออกไป ช่วยต้อนรับพวกเขาก่อน ข้ากำลังติดพันการหลอมปรุงยาช่วงสำคัญ นักพจน์เฒ่าหันกลับมา ตามสบาย ฉินมู่ก็โล่งอกหลังจากรอครู่หนึ่ง เขาก็ได้ยินเสียงระเบิด ควันธูปดอกหนึ่งพวยพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้า ตำแหน่งที่เสียงของสำนักเตาหลินเอ่ยขึ้น นักพจน์เฒ่านั้นและนางชีก็หัวเราะ เจ้าสำนักเต๋าทำเตาระเบิดอีกแล้ว เจ้าสำนักเตาหลินเสียนออกมาได้ใบหน้าดำปืดจากเขม่า อาจารย์อา หากว่าท่านไม่ตะโกนเมื่อครู่ข้าคงยังไม่ทำหม้อระเบิดหรอกนะ เจ้าลัทธิฉิน เจ้าสำนักรินเฉียนเห็นฉินมู่ก็ตกใจ เขารีบเช็ดเขม่าและถามว่าไฉนเจ้าลัทธิมารฟ้าถึงมีเวลาเยี่ยมเยียนสำนักเต๋าของพวกเรา เจ้าลัทธิมารฟ้า เมื่อเขากล่าวนักพจน์เฒ่าและนางชีทั้งหลายก็หันไปมองฉินมู่ เขารู้สึกได้ถึงจิตสังหารที่แผ่พุ่งออกมา ความบาดหมางระหว่างสำนักเต๋าและลัทธิมารฟ้าสามารถสืบย้อนไปได้ 12,000 ปีก่อน ความขัดแย้งระหว่างสองสำนักฝังลึกเข้าไปในกระดูกดำ แถมฉินมู่ยังเพิ่งสังหารยอดฝีมือสำนักเต๋าในเมืองหลวงไปเกือบครึ่ง เพื่อปราบปรามการก่อกบฏของหลิงวี่เซี่ย ไม่น่าแปลกใจว่าทำไมยอดฝีมือทั้งหลายรอบๆบริเวณนี้ จึงเผยจิตสังหารเข้มข้นออกมา เพียงได้ยินนามของเขา สีหน้าของฉินมู่ไม่แปรเปลี่ยน แต่ศีรษะที่มีผมขาวโพลนโผล่ขึ้นมาจากตะกร้าสมุนไพรบนหลังของเขา ผู้ใหญ่บ้านมองไปโดยรอบไม่ว่าสายตาเขาจะกวาดไปที่ไหน นักพจน์เฒ่าและนางชีทั้งหลายก็จะหลบตา ไม่กล้ามองเขาเข้าไปในดวงตาผู้ใหญ่บ้าน แต่รีบหันเหทำกิจจะธุระของตัวเอง ผู้ใหญ่บ้านจึงค่อยๆหดหัวกลับเข้าไปในตะกร้าสมุนไพร ฉินมู่นำหนังสือทองคำออกมาเจ้าสำนักเต่าเท่าอนุญาตให้ข้าอ่าน14นิพนธ์กระบี่เต่าข้ารู้สึกซาบซึ้งใจอย่างยิ่งตอนนี้เมื่อศิษย์พี่หลินได้กลายเป็นเจ้าสำนักเต่าข้าก็เลยมาที่นี่เพื่อให้ท่านได้อ่านหนังสือเล่มหนึ่งข้าจะให้เวลาท่านอ่าน3 วัน เจ้าสำนักหลินเซียนก็ยิ้มตอนนั้นเจ้าอนุญาตให้ข้าอ่านคัมภีร์มารฟ้าแล้วเช่นกันเจ้าไม่ได้ติดค้างอะไรสำนักเต่าหนังสือเล่มนี้ เมื่อสายตาเขามองลงไป ยังหน้าแรกของหนังสือทองคำเขาก็ไม่อาจละสายตา เขาอดไม่ได้ที่จะเอาไม้บรรทัดมาวัดระยะในภาพซ้ำแล้วซ้ำเล่าขณะที่เขาวัดอยู่เขาก็พึมพำสมการอันแปลกประหลาดแตกต่างกันในการคำนวณ เมื่อนักพจน์เฒ่าและนางชีได้ยินเสียงพึมพำตอนแรกก็ไม่ได้ใส่ใจแต่เมื่อสมการของเจ้าสำนักเตาดินเสียนลึกซึ้งลึกล้ำมากยิ่งขึ้น การคำนวณของเขายิ่งสลับซับซ้อนพวกเขาก็อดใจไม่ได้ที่อยากจะรู้นักพจน์เฒ่าคนหนึ่งเดินเข้ามาสายตาเขาถูกภาพในหนังสือทองคำนั้นจับเอาไว้ ผ่านไปสักครู่ก็มีนักพจน์เฒ่าและนางชีเข้ามาล้อมรอบทุกคนกำลังวัดประมาณและคิดคำนวณขณะพวกเขางมงายกับการคำนวณอยู่นั้นเวลาผ่านไปโดยที่พวกเขาไม่รู้ตัว ก็มีมือหนึ่งยื่นออกมาหยิบหนังสือทองคำไปและเสียงฉินมู่ก็ปลุกพวกเขาให้ตื่น เจ้าสำนัก และศิษย์พี่ทั้งหลายเวลา3 วันได้ผ่านพ้นไปแล้ว นี่มัน3 วันแล้วหรือ รินเสียและคนอื่นก็ตื่นตระหนกฉินมู่ก็ยิ้มลาก่อน เมื่อเขากล่าวจบก็หันกายกะจะเดินจากไปทันที โปรดยั้งเท้าเจ้าสำนักฉินโปรดยั้งเท้า ฉินมู่ก็หันกลับไปพร้อมกับรอยยิ้มโอเคเจอกันนะคลิปหน้าบ๊ายบายไปแล้วเด้อ